เห็นหุ่งบ่ครับ ให้ผมเปิดไฟบ่
บ่ เปิดบ่ได้ ผมเอาไปเปิด
อ๋อ
รถมันได้อยู่
รีโมทแอร์ไปหรือเปล่า
อยู่ไส
เพิ่นเอาไว้ไสเนาะบัดนี้รีโมทแอร์ เดี๋ยวเอาของอื่นมาได้บ่ครับ
ได้ครับ
กูกดแอร์หน่อยลูก ยืมรีโมทแอร์หน่อยครับ นี่ครับผม สั่ง ร้อยตอนแรกมันเย็นอยู่บัดนี้ตอนหลังมามัน
พอมันกระแสมันสูงมันก็ตัด
กระพริบเป็นสีแดง
ตัวเครื่องมันสิฟ้องว่าระบบไฟมีปัญหา
ไฟตก
ตัวนี้มีปัญหานี่ ตัวนี้ก็มีปัญหา เพราะคอมไฟมันตกไปหน่อย ตอนคอมมันต่อ ไอ้ตัวนี้คือไฟมาบ่เต็ม เบิ่งนำผมเลยก็ได้ ตัวรูปง่าย
ตัวใดครับ
รูปตัวนี้ ไฟ 219 ไม่ใช่รูปนี้ 218 มันบาดมาบาดเต็มบาดบ่ มันก็เลยเฮ็ดให้มันกระพริบปิ๊งแป๊บปิ๊งแป๊บขึ้น
เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เฮามีแนวเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนออกคือกัน
เปลี่ยนตัวเดียวบ่
ไอ้ตัวนี้น่ะเปลี่ยนแล้ว ตัวแอร์นี่ ตัวแอร์นี่คือ
มันเป็นหยัง
ช็อตมาตั้งแต่เป็นมันเลย ติ๊ดแต๊ดติ๊ดแต๊ดเลยนะ ไฟมันตกเลย แอร์ เพราะว่าไฟจากเบรกเกอร์น่ะมันไปบ่เต็มนะครับ มันไป 100 กว่า
เฮามีอะไหล่อยู่บ่ล่ะครับช่าง
มีครับ
อ๋อ โอเคครับ
ถึงผมสิหากันจนเมื่อยก็มี
<laughs> เพิ่นเก็บไว้ให้ ผู้ใดเก็บไว้ให้ แม่บ้านบ่
อ้ายผม
โอ้
อ้ายผมเป็นคนเซ็ตรถขึ้นมาว่าอิหยังอยู่ไสแน่
โอ้ ผู้หนึ่งเซ็ตของ
แม่นครับ
บ่ได้มาแล้วบ่ได้
ผมสิเอาเมือเด้อ <laughs> ผมสิเอาเมือ
เออ พอดีบ่ได้หายเราดอก หายเจ้าของน่ะ
แต่ว่าตัวแอร์บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
บ่ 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 อ๋อ เป็นระบบไฟ แต่ก็ผมสิบ่ได้ ผมบ่ไปเช็คฮอดแอร์จ้อย ไปบ่ได้ฮอดกันจ้อย
ฮู้แล้วว่าอยู่นี่ติ
ก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมันก็แตดแตดแตดไปอย่างนั้น ตัวนี้เนี่ยมันบ่แม่นของเก่าเลยครับ ไอ้ที่มันสีมันเป็นย้อนนี่ ย้อนว่ามันอยู่ในกล่อง อยู่ในลัง
อ๋อ
พออยู่ในลังแล้ว แบบว่าผมไปขี่รถไป ของอยู่ในหั้นหลายๆอย่าง เคาะมันสิกระซ้ำมันสิหนาไงจนเสียดเลย โดนได้เปลี่ยนกันเทื่อหนึ่ง
สรุปว่าเฮาเปลี่ยนแล้วแม่นบ่ครับนี่
เปลี่ยนตัวแอร์ไปแล้วครับ
โอเค
รูปเหลืองๆนั่นแหละครับ ตัวแอร์
นี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้นำบ่ครับอันนี้
ตัวนั้นกำลังสิไปหาครับ
โอเคครับ
หากันกิน
อ๋อ มันเป็นแผงชุด
ซื้อมาเดี๋ยวไปหาเสร็จ
เออ ใครอีกเจือเป็นสัญลักษณ์
ตัวเนี้ยแม่เบิ่งนี่
สีแดงๆ
แม่เบิ่งหน้านี่บ่ทันได้เคยผ่านการใช้งานเด้
มันคือ
แต่ว่าหน้านี่มุมบ่แม่นหยัง มันก็อยู่ในลังเนี่ยครับ คือมันอยู่ในลังไอ้อะไหล่ไฟฟ้า อะไหล่ไฟฟ้าก็สิมีหยังแหน่ ก็มีบล็อกต่อสายไฟ สวิตช์ ไอ้ปลั๊ก คืออยู่นำกันเบิด นี่ล่ะเฮ็ดให้มันมุม
ของเฮายังใหม่กว่าของเพิ่น เปลี่ยนแล้วเบิดล่ะ
ถ้าของใช้งานเนี่ยหน้าสิเป็นจังซี่เลยครับเนี่ย
ใส่
นี่คือของใช้งานครับ
โอ้ใช่ครับผม
นี่หน้ามันสิใหม่ๆ
อันนี้ตัวที่ถอดออกบ่ครับเนี่ย
แม่นครับตัวดีนั่นเนี่ยเอ้ยตัวเสียนี่ตัวที่ถอดออก
อืมตัวนี้เสียนะครับ
แม่นครับตัวที่เสียแต่ว่าตัวที่ดีมันหน้าตัวที่ดีครับ
<laughs>
อนาถาเหลือเกิน เป็นหยังมันคือเป็นแนวนั้นย้อนว่ามันบ่ได้ใส่นะมันอยู่ในลังมันก็อยู่ไปจังซั่นอยู่ไปตั้งแต่
อืม
เป็นลังก็จนเป็นลังเปลี่ยนลังแล้วก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่
แสดงว่ามันแยกส่วนกันบ่ครับช่าง
แยกส่วนจังได๋เนาะ
ไอ้อันหนึงก็ไฟแอร์ก็คือควบคุมแอร์อันหนึงก็ควบคุมไฟจั่งซี้บ่ครับ
แม่น ไอ้คนละลูกกันตัว
อืม แยกกันคนละหน่วย
แอร์กับตัวไฟนี่คนละตัว
อ๋อ
ข้างกันนี่ล่ะ แต่ว่าหมายถึงเมียนกับเมียนมานำกันนั่นล่ะแต่ว่า
มาใช้เมนตัวเดียวกัน
แม่นตัวแยกไปแยกเสื้อเกีย
เอาจะเปลี่ยนแบบบ่เอาไฟลงเลย
บ่มันเป็น มันจะเป็นรวมๆเกินไป คนของเราเลย
ม่วนเบิดแล้วบ่
ก็ออกไปแล้วเอาไฟเผาแล้วครับผม หักคอนั่นเป็นหน่อยเลยผม บอกว่าดีนะแม่แล้ว
เห็น เห็นอยู่แว่นสัน
มันคน
กำหั่งหนู
มื้อนี้ก็ได้ไปกำหังหนูคือกันบ่เมื่อยก็ได้กำหังหนู
เธอว่ากำบ่มาใส่บ่ว่าซั่น บอกให้เธอฟัง
อืม circuit ตัวนี้ครับชำรุด เปลี่ยนออก
ยังไม่ไหม้อยู่เนาะ แต่ว่ามันก็เป็น
ภายในมันเป็นจั่ง
มันก็10 ปีแล้วเว้ย
เราบ่เคยได้เปลี่ยนจักเทื่อนะครับ
มันก็ซ้ำอายุแม่อันที่สอนนั่นล่ะ สายไปเฮียนบ่
ไปเรียนกับตาอยู่ห้องนั้นครับ
นั่นมืดมืดนักเรียนก็ได้
ห้องเรียนบ่มีแอร์ติล่ะครับ <laughs>
เย็นจนหนาวเว้ย ว่าหนาเนี่ยเย็นจนหนาว มาว่าไปว่า ยาแอนเป็นอะไรนี่ ตายแล้ว
เปลี่ยนใส่ไปแล้วครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ ตัวควบคุม ระบบ Air Condition วันนี้ซ่อมแอร์ครับ ดูผลไม้ป่านะครับ ผลไม้ป่าชิมดูครับ เปรี้ยว ม่อนนะครับเนี่ย ลูกม่อน ไม่สุกสีแดง ขยับสีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สุกสีม่วง ม่วงเข้มนี่แบบหวานนะครับ ครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้แบบนี้นี่เปรี้ยวนะครับ แบบนี้เปรี้ยว นี่หวานครับแบบนี้ แบบนี้นี่หวานนะครับ นี่หวาน แบบนี้นี่หวาน กินดิบก็ได้นะครับ กินเมื่อกี้ผมชิมแล้ว จิ้มเกลือนะครับ จิ้มเกลือ แล้วก็ไปหมักเป็นไวน์นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก ต้นเขาเป็นอย่างนี้ครับ มีกิ้งกือด้วยครับ ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติจริงๆครับกิ้งกือก็มี กิ้งกือนี่ ช้านะครับ ช้ามากดูครับการเคลื่อนที่ของกิ้งกือ มากินนี่ครับ อันนี้นะครับ อะไรรู้ไหมครับเนี่ย ใบยะนางนะครับ ใบยะนางเป็นเครือเลยนะครับ แกงใส่หน่อไม้ เยอะนะครับ เยอะ ต้นสวยนะครับ มาดูปลา ปลาดุกนะครับปลาดุกยักษ์ ตะขบนี่กินได้นะครับ ตะขบ ดุกยักษ์ มะม่วงหล่นทิ้งครับ อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ตัวใช้ไฟฟ้า ไปดูช่างซ่อมแอร์ครับ